ตามเวลา
สวัสดีมวลมหาประชาชนครับ
ถึงแม้บางครั้งชีวิต
ไม่เจอกัน 5-6 วันครับ ก็อย่างเช่นเคยครับตระเวนปราศรัยกับพี่น้องกปปส.ในแต่ละจังหวัด ซึ่งล่าสุดก็เพิ่งไปที่ บ้านบึงชลบุรีมา รอบแรกไปมาแล้ว โดนระเบิดไล่หลังไป เพียงแค่ 20 นาที แต่หนหลังไปบ้านบึงระเบิดไม่มีแล้วมีแต่รอยยิ้มที่บ้านบึง ตะเวนไปหลายที่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปปราศรัยที่ระยองครับตอน 2 โมง ไปแบบนี้ครับ เกือบวันเว้นวัน แล้วก็วันไหนที่ท่านผู้ใหญ่สาธิต จัดคิวขึ้นเวทีก็คงจะได้พบเจอกันแบบวันนี้ วันนี้หัวข้อหลัก จะหนักไปในเรื่องของพลังงาน ก็เป็นไปตามใจที่ต้องการว่าอยากฟังเรื่องพลังงานอีกสักครั้ง ซึ่งก็จะเล่าเรื่องพลังงานอีกครั้งหนึ่ง และจะเล่าตั้งแต่ต้นยันจบ ในบริบทของคนที่เคยเป็นผู้แทนราษฎรแล้วได้เห็นหลากหลายเรื่องในหนังม้วนนี้ว่าเวลาไปจบปลายทางใครได้ใครเสียอย่างไรครับ เล่าสั้นๆ เพื่อปูพื้นในเรื่องของการปฏิรูปด้านพลังงาน ยังไงก็ต้องปฏิรูปเรื่องนี้ เพราะว่าระบบของพลังงานในบ้านเรา เป็นเรื่องที่ หลายคนคิดแตกต่างกันเยอะครับ เวลารวมตัวกันทีไรแล้วมักจะได้มีการถกเถียงกันเป็นฉากใหญ่ในเรื่องนี้ แต่หัวใจมันมีอยู่เรื่องเดียว ในยุคที่คุณทักษิณเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี มันทำให้เรื่องนี้เป็นสาเหตุสำคัญให้ประเทศไทยทุกวันนี้เป็นระบบที่เราบริโภคน้ำมันแพงแก๊สแพง อยู่ในระบบที่เราไม่สามารถจะควบคุมปตท.ได้เต็มแบบ 100% เพราะฉะนั้นจากนี้ไป ก็ต้องดูเรื่องนี้และผมจะเล่าว่าไอ้ต้นเหตุของเรื่องมันคือรัฐบาลสมัยคุณทักษิณนั่นแหละ เมื่อก่อนเราเคยรู้จักปตท.ในนามของการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย หวังได้พึ่งได้ ยุคคุณทักษิณเอาปตท.ไปขาย ให้กลายเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ ขายหุ้นเพียงแค่1 นาที 17 วินาที เปิดจองนี่ยังไม่หุ้นยังไม่ขายนะครับเปิดจองกันก่อน1 นาที 17 วินาทีขายเรียบ ทำไมหุ้นปตท.ถึงขายดีขนาดนั้น ไหนบอกว่าปกติแล้วเวลาเอารัฐวิสาหกิจไปเปิดขาย แม้รัฐวิสาหกิจมีแต่ขาดทุนขาดทุนทำไมปตท.ขายแล้วแป๊บเดียวหมดล่ะครับ หมดเพราะรัฐบาลคุณทักษิณพิเรน ไปขายปตท.ในลักษณะที่ขายในสิ่งที่แข่งขันไม่ได้และสิ่งที่แข่งขันได้รวมกันไป อะไรคือสิ่งที่แข่งขันไม่ได้ครับ ก็คือระบบท่อยกตัวอย่าง ระบบท่อที่วิ่งไปแก๊สไปในอ่าวไทยในการขุดเจาะ ต้องมีการเวนคืนที่ของประชาชนจำนวนมาก จะต้องใช้สิ่งที่เขาเรียกว่าอำนาจมหาชนในการที่จะได้มา ถ้าไม่ได้การปิโตรเลียมถ้าไม่ได้เป็นการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยมีสิทธิ์เวนคืนที่ประชาชนไหมครับ ไม่มีครับ นี่คือสิ่งที่เห็นชัดเลยว่าเขาพิเรนก็คือว่าเอาระบบสัมปทานที่เป็นของชาติไทยเนี่ย รวมเข้ากับสิ่งที่แข่งขันได้เช่นการทำปั๊มน้ำมันการทำโรงแยกก๊าซต่างๆ พอรวมของที่ขายแบบไม่มีคู่แข่งไปด้วยกันหุ้นปตท.มันก็ขึ้นพรวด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  ใครได้ประโยชน์ครับ ก็หนีไม่พ้นกลุ่มธุรกิจที่อยู่ใกล้เคียงตัวเขาแหละ ถ้าถามว่าดิวปตท.ใครรวยมากจะต้องไปถามเจ้าของบริษัทเนสกาแฟ คุณประยุทธ์มหากิจสิริ เป็นใครล่ะ ก็เป็นสวอดีตสว และสุดท้ายก็มาเป็นรองหัวหน้าพรรคไทยรักไทยนั่นแหละในเวลาต่อมาจนกระทั่งถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปในเวลาต่อมาครับเพราะแจงบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จ ความร่ำรวยตกอยู่ในหมู่พวกพ้อง เพราะเอาสิ่งที่ทำผิดก็คือว่า คุณไม่ควรจะเอาท่อที่เป็นสมบัติของชาติ ที่ใช้อำนาจมหาชนไปรวมขายในตลาดหลักทรัพย์ สิ่งนี้มีมติครม.ออกก่อนหน้าที่คุณทักษิณจะมาคือสมัยนายชวนหลีกภัย เขาห้าม แต่รัฐบาลนี้ก็รัฐบาลคุณทักษิณก็ออกมาขายหุ้นปตท.แบบรวมท่อเข้าไปด้วยแบบรวมของที่แข่งได้แข่งไม่ได้ยำรวมขายไปเลย หุ้นขึ้นเอาขึ้นเอา วันนี้ก็ยังขึ้นอยู่ และเป็นบริษัทที่ เป็นหนึ่งในบริษัทของกลุ่มที่เขาเรียกว่า Fortune 500 ครับ Fortune 500 คือ 500 บริษัท ที่ใหญ่มากของเราอยู่อันดับ ต้นๆนี่ครับ ปฐมบทของการขี้โกง เรื่องของพลังงาน เกิดอะไรขึ้นในเวลาถัดมาปตท.กลายเป็นแหล่งข้าวแหล่งน้ำเป็นชามข้าวชามใหญ่ ที่ชอบไปเอาคนภายใต้ระบอบทักษิณหรือจะไม่อยู่ภายใต้ระบอบทักษิณคืออยู่ระหว่างจีบกันเนี่ย ชอบมานั่งเป็นบอร์ดปตท.ทำไมชอบนั่งเป็นกรรมการบริหารปตท.ทั้งที่บางคนเป็นอัยการ เป็นตำรวจ เป็นอาชีพที่ไม่เกี่ยวข้อง กับพลังงาน อยากอยู่เพราะผลตอบแทนสูง บางทีท่านอัยการท่านก็ไม่อยากจะเป็นหรอกครับ เพียงแต่ว่าทางการเมืองเนี่ยไปเชื้อเชิญเข้ามาเพื่อให้มาเป็น พอเป็นปั๊บในการบริหารราชการแผ่นดิน อะไรที่มันจะไปขัดกับระบอบทักษิณเขากล้าทำไหมครับ เขาไม่กล้า เพราะคนมันเห็นหน้ากันอยู่ คนมันเคยคุยกันอยู่ และนี่คือระบอบทักษิณที่กัดกินในระบบพลังงาน ผมเล่าต่อครับ เรื่องความสัมพันธ์ที่น่าแปลกใจที่สุด มีระบบสัมปทานเกิดขึ้นนั่นคือการให้สัมปทานการขุดเจาะแก๊สธรรมชาติในอ่าวไทย มีการขอให้สัมปทานกันมาหลายครั้ง ครั้งหลังสุด มีบริษัทหนึ่งครับ ได้สัมปทานสูงถึง 100,000 ตารางกิโลเมตร ชื่อบริษัทว่าบุมบาดารา บริษัทนี้เป็นบริษัทแขกแล้วกันพูดเอาแบบนี้ภาษาง่ายๆชาวบ้านอย่าไปพูดให้ฟังยากครับ บริษัทนี้มีความสัมพันธ์ยังไง ไอ้ประธานบริษัทนี้ครับ ถ้าดูชื่อประธานแล้วก็ไม่น่าจะเกี่ยวอะไร ประธานบริษัทชื่อชีค มูฮัมเหม็ด บินซาเยด อัลนายาน แกเป็นประธานบริษัทนี้ ดูเหมือนไม่เกี่ยวอะไรคุณทักษิณ แต่พอมาดูว่าตอนที่ทักษิณนั้นละเหตุละเหินไปอยู่ที่อังกฤษ ไปซื้อทีมฟุตบอลที่ชื่อว่าแมนซิตี้ ซึ่งหลังๆสกอร์สู้ลิเวอร์พูลของผมไม่ได้ซะแล้ว คุณทักษิณไปซื้อแมนซิตี้มา ซื้อมาไม่แพงครับ แต่ตอนขายต่อเนี่ยขายไปตั้งหมื่นล้าน ตอนขายทีมแมนซิตี้ มีผลขาดทุนอยู่ 1,700 ล้านบาท และมีเงินกู้มาอีก เพิ่มเติมอีก 3,900 ล้าน คุณทักษิณขายไป 10,000 ล้านบาทกำไรเหนาะๆขายให้ใครครับ ขายให้ท่านชีคเหมือนกันครับที่ชื่อว่าชีคมานซู บินซาเยดอัลนายาน ก็คือน้องชายของคนที่เป็นประธานบริษัทบุมบาดาราที่ได้สัมปทานมูลค่ามหาศาลในประเทศไทย 100,000 กว่าตารางกิโลเมตรคนนั้นแหละครับ ไอ้บริษัทบุมบาดารา ก็คืออะไรล่ะครับก็คือบริษัทเพิร์ลเดิมที่เขาเทคโอเวอร์กันมาซื้อต่อกันมา สมัยก่อนตอนเป็นเพิร์ล ออฟฟิศอยู่ที่ SCB ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ พอไอ้บริษัทบุมบาดาราซื้อปั๊บ ย้ายสำนักงานไปอยู่ไหนครับดูรูปนี้ดีกว่า คำตอบรูปนี้เพิ่งถ่ายมาเมื่อตอนกลางวัน ไอ้บริษัทบุมบาดาราย้ายไปอยู่ตึกชินวัตร 3ที่พี่น้องไปปิดกันวันก่อนนั่นแหละ มีรูปไหมครับ ถ้าใครผ่านหน้าตึกชิน3มองป้ายนี้ให้ดีๆบุมบาดารา มีไหมครับฝ่าย พร้อมไหมครับ อ้าวผมพูดไปครับเดี๋ยวถ้าขึ้นท่านก็ดูเอาแล้วกันว่าในป้ายเนี่ยเขาระบุชัด เป็นป้ายที่อยู่ใกล้ๆกับ ป้ายของธนาคารอาคารสงเคราะห์เวลาไปตึกเขาจะบอกว่าข้างในมีบริษัทอะไรบ้างเนี่ยบุมบาดารา สุดยอดไหมครับนี่ ตึก SC Asset ชินวัตร3ข้างบนน่ะ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ อันข้างล่างนี่มองให้ดีๆนะครับก็คือบริษัทบุมบาดาราปิโตรเลียม อยู่ตึกนั้น ก็เจ้าของก็ถึงบอกแล้วครับพี่ประธานบริษัทนี้ส่วนน้องนะเจ้าของแมนซิตี้ที่ทักษิณขายให้ เพราะฉะนั้นพวกนี้เขามีความสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกันมาตลอดสุดท้ายไอ้บริษัทนี้ ไอ้บุมบาดารา แทนที่มันจะทำการขุดเจาะน้ำมันเปล่ามันถือใบอนุญาตอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วมันก็ขายต่อ พอขายปั๊บกำไรชิบหายไปปวงหมด แล้วมันเข้ากระเป๋าใครครับ นี่ไงดินแดนลี้ลับ ของเรื่องพลังงาน เพราะมันมีคนบางคนคอยกัดกินอยู่เรื่อย พี่น้องครับ ถ้าเรายังคง ไม่ชนะระบอบทักษิณ ต่อให้เปลี่ยนระบบสัมปทานเป็นระบบแบบใหม่ก็ยังมีปัญหา ผมต้องเล่าให้ฟัง ระบบเดิมนั้นเป็นระบบสัมปทานนั่นหมายความว่า ใครอยากจะได้รับใบอนุญาตมาประมูลไป รู้จักรัฐบาลรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ดีไป แบบที่เราเห็นกันอยู่ พอถึงระยะเวลา1 เดือนก็จะมีค่าภาคหลวงหรือภาษีคอยเก็บไปเรื่อยๆได้อะไรล่ะ1ได้ค่าสัมปทานเป็นเงิน2ได้เงินค่าภาคหลวงหรือภาษีรายเดือนเก็บไปเรื่อยๆนี่คือระบบสัมปทานเดิม ซึ่งถามว่ามันเอื้อประโยชน์ต่อใครหรือเปล่าในพวกพ้องผมตอบได้เลยว่าใช่แน่นอน อย่างที่เราให้ฟัง แต่ผมชอบระบบวิธีคิดแบบใหม่ครับ มีนักวิชาการเขาคิดระบบในเรื่องของการแบ่งปันผลผลิต ซึ่งเรื่องนี้พูดกันเยอะเหมือนกันครับ ผมชอบ ผมค่อนข้างเห็นด้วยเลยเขาบอกว่าอย่างนี้ต่อไปนี้ไม่ต้องเก็บภาษีแล้ว ไม่ต้องมีระบบสัมปทานแล้วอะไรมีในอดีตก็ปล่อยมีต่อไป แต่สิ่งที่จะเปิดใหม่ต่อไปนี้ให้ใช้ระบบแบ่งปันผลผลิตหมายความว่า ยกตัวอย่างว่าเราขุดน้ำมันออกมาได้120 ลิตร20 ลิตรแรก ให้เป็นในส่วนของ ราคาต้นทุนของคนที่เขามาขุดเจาะ คำนวณให้เขาเลยครับให้เขา20 ลิตรแรก80 ลิตรตรงกลางเป็นส่วนของรัฐบาลต่อไปนี้รัฐบาลจะไม่ได้เก็บภาษีแล้ว แต่รัฐบาลจะถือน้ำมันเป็นของส่วนตัว และ 20% หลังคือในส่วนกำไรที่บริษัทที่เขาจะเข้ามาขุดเจาะ จะต้องประมูลกัน ว่าใครเสนอกำไรมากสุด คนนั้นก็อดได้ ใครเสนอกำไรน้อยหน่อยคนนั้นก็ชนะไป แต่สูตรทฤษฎีนี้ครับรัฐจะไม่ได้ภาษีแต่รัฐจะได้น้ำมันจำนวนมหาศาลและน้ำมันที่ขุดเจาะขึ้นมาจะเป็นของรัฐบาล คือแนวความคิดนี้ผมชอบและผมซื้อเลย แต่ประเด็นปัญหามันมีอยู่นิดเดียวครับซึ่งผมเองก็ไม่สบายใจ จริงๆแล้ว หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์รักกันเพราะว่าโทรศัพท์คุยกันตลอดเวลาพูดตรงๆครับอย่าบอกตลอดเวลาดีกว่าครับก็มีการคุยกันและปรึกษากัน ผมว่าทฤษฎีนี้ผมชอบ แต่ประเด็นมันมีอยู่ว่า ถ้าเกิดว่าเอาน้ำมัน80 ลิตรเมื่อกี้ที่เราบอกอะ เอามาบริหารก็เกิดอะไรแล้วครับ ก็ต้องตั้งบริษัทพลังงานแห่งชาติขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็ต้องทำหน้าที่ในการขายน้ำมันใช่ไหม ปัญหาคือถ้าระบอบทักษิณและความเลวระยำมันยังอยู่ โกงเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น ทฤษฎีนี้ผมชอบแต่ประเด็นคือว่าถ้าไม่เอาไอ้ระบอบคนชั่วพวกนี้ออกไปเสียที ไม่ว่าจะตกแต่งแบบไหน มันก็เลวเหมือนเดิม และมันจะเลวหนักกว่าเดิมด้วย นี่คือสิ่งที่ผมพยายามจะปรึกษาพวกพี่ๆหลากหลายคน ว่าเอาละผมก็ไม่ว่ากันเพราะเราดูแล้วว่าแต่ละคนรักชาติบ้านเมืองที่จะเดินหน้าต่อไปในการปฏิรูปเรื่องพลังงาน เพราะฉะนั้น เรื่องพวกนี้มันต้องเกิดขึ้นถ้ามีการปฏิรูปสำเร็จ ระบบท่อ ที่ได้พูดไปแล้ว ที่เมื่อกี้บอกว่าเอาไปขายทั้งระบบแล้วไง คือต้องเอาคืนกลับมาหมดครับ ส่วนไหนที่อยู่บนบก ไม่ว่าจะอยู่บนบกในลักษณะของการไปเวนคืนที่ชาวบ้านมา หรืออยู่บนบกในลักษณะของการไปเช่าที่คนอื่นมา หรืออยู่ในทะเล ก็ต้องมีการเจรจาในการเอากลับคืนมาทั้งหมด เพราะว่าผู้ถือหุ้นปตท.ทุกคน ตอนที่เขาออกขายหุ้นครั้งแรกหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกออกขายหุ้นแบบ IPO ออกขายหุ้นเป็นการทั่วไปกับประชาชนครั้งแรก ในหนังสือชี้ชวนมันก็ระบุถึงความเสี่ยงในเรื่องนี้ไว้อยู่แล้ว เพราะในขณะนั้นเขามีมติครม.ว่าไม่สามารถจะไปขายท่อรวมกันไปได้หมดเอาพูดภาษาชาวบ้าน